อันนี้เป็นผักกาดป่าอีกชนิดหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้นี่มันสิมีอันลักษณะที่คล้ายๆ เป็นหนามๆ อยู่ทางหลังมันเนี่ยค่ะ ผักกาดตัวนี้มันสิขมนะคะ มันสิขม เวลาตูดออกมานี่มันสิมียางออกมานำนะคะ นี่มันสิมียาง ผักกาดป่านี่มันสิมีหลายแบบนะคะ แบบนี้นี่สิขม สิขมแฮงกว่าแบบอื่นๆ นะคะ แล้วก็ใช้เป็นยาแก้ปวดได้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยากถอนเอาไปปลูกอยู่เฮือนอีหลีนะเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันอันสูงขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมากว่านี้นี่ หม่องหนามทางหลังมันเด้อค่ะ มันสิแข็ง มันสิแข็งนะคะ อันนี้มันยังอ่อนอยู่ มันก็เลยแบบว่าบ่ปักมืออะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยมันสิสูง ต้นมันสิสูงขึ้นมานี่ มันสิปักมือเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดป่าอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นี่สิบ่ค่อยขมท่อตัวนี้นะคะ ตัวนี้นี่ทะยา ตัวนี้เป็นแลคตูคาเซอริโอลานะคะ แต่ว่าตัวนี้สิเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้สิบ่ค่อยขมนะคะ ตัวนี้ทะยามักมันสิออกหวานๆ อันลักษณะของมันนี่กะ ข้างหลังมันก็สิเป็นคล้ายๆ แบบนี้ แต่ว่ามันสิบ่มีหนามอยู่สันมันนี่เด้อค่ะ มันสิบ่คือตัวนี้นะ ตัวนี้นี่มันสิมีหนามอยู่สันมันค่ะ ตัวนี้เป็นเซอริโอลานะคะ นี่ใบมันสิเป็นเหลื่อมๆ ดอกสิเป็นสีเหลืองนะคะ อ้าว เจ็บมือ ถ้าเวลาตูดออกมานี่ มันสิเป็นฮูทางในนะคะ มันสิเป็นฮูทางใน แต่ถ้าเป็นผักกาดอีกแบบนี้นี่ ตัวนี้นี่ เซอริโอลาที่ว่าขมๆ นี่ ขามันสิตัน ต้นมันสิตัน แต่ว่าบางหันทะยาถอนบ่ได้ เพราะว่าเหงา ลำต้นมันขึ้น ตัวนี้ลำต้นมันขึ้นแล้ว ข้างในมันสิโปร่งนะคะ อันนี้แซ่บนะ แล้วก็มันก็สิมียางคือกัน ผักกาดป่าทุกชนิด เวลาตูดออกมาพี่น้อง มันสิมียางนะ ยางมันสิขมๆ